บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิอะยังโขภควาสกเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอิอภิเววาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตสขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนาตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปสันนะมะ นาวิลาพีโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงอสังเอสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสา นะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาปุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายขานานัตตวิ วันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกโสเวปุลสะนิเวสนังพีโยนังสตสหัสสังยขานังปริยุ ปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานาอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอทังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกายสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมพะรัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายะสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวเนปัชชมัตปตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาค ราชานะมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตา นาเคสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา พาตโรวะเส พาตโรวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะ เวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสห สตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขูสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทสาสหลีจะ อาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขัตตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวะ ลาหกา วสุนังวสโวเศโธสักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริธกาจะลาโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลขามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทา มัตตาหาละคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสีตายามากตกาจะยสัสสิโนกัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมขีลังโอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอภิมัตโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพรัมมะโลกานังมหาพรัมมาพิติทติ สุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสเตทัสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะ กันนหัสสะมันทิยังเอถะคันนหะทะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจินทะ โกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันนหเสนังอเปสยิปานินาตละมา หัจจะสรังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวันติ สังกุโธอะสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเคหิปิปักขะปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตสะชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิตมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปรมิตะปุญญาธิการสะ สัพพันตรายนิวารณสมัตถัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสหมะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตพยา อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตตรสตมัคคลานุภาเวนะฉัพพันธรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปาลมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติ สหัสสะจัก ธรรมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสพละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตานุภาเวนะ สัพพัญญุตาญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะ รัตนัตยะสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานะวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะ ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาส ปัปพะตวนะภูมิคังคา มหสมุทธา อารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต นักขัตตยัคขภูตานังปาปะคะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยัคขภูตานังปาปะคะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตยัคขภูตานังปาปะคะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังอัฏฐตัทธะตัทธะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะ นุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาติมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิขเตมุนิมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภินหปัจเจปัจจเวกขณปาฐะ ชลาธัมโมมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะยามมรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณัง วาปาปะกัง วาตัสสะ วาทายโยทายาโท ภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ